สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ คลิปความรู้จากเว็บไซต์ DwThai.com Training คลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับนะเป็นในส่วนของคลิป on demand นะครับก็คือเป็นคลิปความรู้เนี่ยที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากมีต้นเรื่องนะฮะส่งเรื่องขึ้นมาหรือส่งโจทย์เข้ามาเนี่ยว่าต้องการอยากได้ความรู้นะครับนะลักษณะนั้นลักษณะนี้เนี่ยเพื่อเอาไปใช้เป็นประกอบโปรเจกต์หรือประกอบชิ้นงานของตนเองนะครับผมนะแล้วเมื่อทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังนำมาเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นนะครับนะได้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับนะก็ได้รับการติดต่อจากต้นเรื่องท่านหนึ่งนะครับนะติดต่อเข้ามาโดยเขาตั้งโจทย์นะฮะ ประมาณว่า เป็นระบบเช่าคืนหนังสือนะครับนะโดยคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยที่เขาต้องการก็คือเมื่อมีการเช่าหนังสือเนี่ยจำนวนหนังสือจะถูกตัดออกจากสต็อกนะครับผมนะฮะโดยที่เมื่อผมได้รับโจทย์มาแล้วเนี่ยผมก็ทำการตั้งชื่อตอนนะฮะผมตั้งชื่อตอนว่าโปรแกรมตัดสต็อกรายการสินค้านะครับนะเอ๊ะทำไมเป็นรายการสินค้าไม่เป็นรายการหนังสือนะฮะเพราะว่าแนวคิดเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับผมนะก็คือเมื่อมีการ ซื้อสินค้าหรือมีการเช่าหนังสืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะอะไรฮะเป็นการตัดนะครับนะตัดจำนวนนั่นเองนะ จำนวนสินค้าหรือจำนวนหนังสือเนี่ยที่มีอยู่ในรายการในฐานข้อมูลออกไปนะครับผมนะซึ่งนะในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งอะไรฮะทั้งเรื่องการตัดสต็อกสินค้าหรือ หนังสือนะครับผมนะก็สามารถเอาไปใช้ได้ นะครับผมนะฮะสามารถประยุกต์นะฮะปรับปรุงได้นะให้เหมาะสมกับท่านอื่นนะครับผมนะหรือเหมาะสมกับโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับผมนะก่อนที่จะไปลงมือนะฮะในการ สร้างนะระบบตรงนี้นะครับหรือ action ของการตัดสต็อกตรงนี้นะครับนะขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูในส่วนของฐานข้อมูลเสียก่อนนะเพราะว่ามีการใช้จากฐานข้อมูลนะครับนะผมสร้างตารางนะฮะไว้ที่ฐานข้อมูลเนี่ยชื่อว่า DW Book นะครับนะโดยมีโครงสร้างแบบนี้ นะครับนะจุดสำคัญจะอยู่ที่ field ที่ชื่อว่า item item อันนี้จะเก็บจำนวนนะฮะจำนวนก็คือจำนวนที่มีสินค้าอยู่ในสต็อกนั่นเองเช่นรายการที่ 1 มี 5 ชิ้น รายการที่ 2 มี 10 ชิ้นอะไรแบบนี้นะมันจะอยู่ที่ตรง item นะจุดสำคัญจะอยู่ที่ field นี้เลยนะครับจะตัดสต็อกหรือ จะคืนหนังสือหรืออะไรเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ field item นะครับผมนะสำหรับ field อื่นก็ลองดูนะครับผมนะ ID เป็น primary key แล้วก็ field อื่นก็ลองดูนะฮะถ้าเกิดดูไม่ทันก็กดเลยฮะหยุดชั่วคราวที่ YouTube นะครับแล้วสร้างตามนี้นะครับผมนะฮะดูด้วยนะครับ อันนี้เป็น primary key นะเป็น auto increment แล้วดูdata type อะไรด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับ เมื่อสร้างตารางเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำการสมมุติข้อมูลลงไปนะครับอันนี้ผมมีหนังสืออยู่ 4 รายการนะอันนี้ก็หนังสือของเว็บไซต์ DW ไทยเองนะที่เปิดจำหน่ายนะครับผมนะฮะก็จะดูตรง item นะฮะตรงนี้แสดงว่าอะไรฮะหนังสือ Dreamweaver jQuery เนี่ยนะมีอะไรฮะ11 เล่มนะในสต็อกนะครับนะคู่มือการอบรมหลักสูตร PHP MySQL มีอยู่ 5 เล่มนะฮะนอกนั้นก็ลองดูตามจำนวนนะฮะนะโฟกัสไปที่อะไรฮะ field item นะครับหรือ column item อันนี้ก็คือในส่วนของฐานข้อมูลนะครับผมนะตารางที่ใช้เก็บข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า DW Book หรือ DW Book นะครับผมนะเมื่อสร้างได้ดังนี้แล้วมีข้อมูลลักษณะนี้แล้วนะครับผมนะก็ไปดูโปรแกรมกันเลยนะฮะที่โปรแกรมเนี่ยนะครับนะผมก็มาที่ Dreamweaver นะฮะผมทำไว้ 2 ไฟล์นะก็คือผมสร้างไว้ 2 ไฟล์ ไฟล์แรกเนี่ยชื่อว่า book rental นะครับนะกับอีกอันนึงก็คือ book อะไรฮะ rental action นะครับนะมี 2 ไฟล์นะฮะสำหรับตัว action นะครับนะไฟล์ action.php ตัวเนี้ยนะฮะ book rental action.php ตัวเนี้ยนะฮะละไว้ก่อนนะมาดูตรงนี้ก่อนนะตรง book rental.php เนี่ยนะผมทำการสร้างเป็นรายการแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งคุณอาจจะใช้เป็นลักษณะ dynamic table สร้างก็ได้นะครับผมนะ นะฮะคลิป on demand ก็จะเจาะเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับนะสำหรับ ในส่วนของ dynamic table อะไรลักษณะเนี้ยที่มัน display เป็นตารางลักษณะนี้นะครับนะถ้าเกิดใครดู คลิปนะครับความรู้จากเว็บไซต์ DW ไทยในชุด Dreamweaver Database มานะครับนะก็คงคุ้นเคยก็คงสร้างได้กันอยู่แล้วนะครับผมนะฮะนะก็สร้างกันไว้ก่อนนะพอได้รายการมาแล้วนะครับนะผม display ให้ดูนะก็จะเป็นลักษณะนี้ นะฮะพวกนี้ผมใช้ CSS ตกแต่งนะครับผมนะก็เป็นตารางนะครับนะจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับที่เราจะทำกันในคลิปนี้ก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ action ตรงนี้นะผมเพิ่มคอลัมน์เข้าไปอันนึงเป็นคอลัมน์ action นะครับนะแล้วผมพิมพ์ชื่อ action ว่าเช่า เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าตามชื่อโจทย์เนี่ยก็คือเป็นการเช่าหนังสือ พอกดเช่าปุ๊บเนี่ยนะครับนะข้อมูลเลยฮะในตารางเนี่ย ตรง item เมื่อสักครู่เนี่ยก็จะลดลงนะครับผมนะผมก็พิมพ์อะไรฮะ คำว่าเช่าลงไปที่อะไรฮะ field action หรือ column action ของอะไรฮะของ dynamic table ตัวนี้นะฮะมีคำว่าเช่านะครับผมนะทีนี้ไอ้คำว่าเช่าเนี่ยมันยังคลิกไม่ได้นะครับนะเราจะทำให้มันคลิกได้เราก็ต้องสร้างเป็นลิงก์นะฮะ สร้างเป็นลิงก์เนี่ยให้เราลิงก์ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า book rental action php ที่เราสร้างรอไว้เมื่อสักครู่ นะครับผมนะฮะผมก็ไฮไลท์คำว่าเช่า นะครับนะ ตรงคำว่าเช่าตรงนี้เพื่อไฮไลท์หรือเลือกไว้แล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ property ครับ อันนี้ผมยกขึ้นมา จากนั้นตรงช่องลิงก์นะครับนะ ของใครอยู่ที่อะไรโหมด CSS ให้มาที่ HTML นะครับนะ ตรงช่องอะไรฮะสร้างลิงก์ตรงนี้นะฮะ กดอะไรฮะ เครื่องหมายนะฮะ browse for file หรือปุ่ม browse ตรงนี้ browse ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า book rental action นะครับนะ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมนะ ให้กดที่พารามิเตอร์ตรงนี้ ต้องส่งพารามิเตอร์ไปด้วยจะได้รู้ว่าเช่าหนังสือเล่มไหนนะครับผมนะ ผมตั้งชื่อพารามิเตอร์ว่า ID ของใครตั้งชื่อพารามิเตอร์อื่นขอให้จำไว้ด้วยนะครับนะ ถ้าใครอินดี้นะฮะนะ ถ้าเกิดใครไม่อินดี้ก็ทำตามคลิปนี้ไปก็พิมพ์คำว่า ID แล้ว step อื่นจะไม่มีปัญหานะครับผมนะ พิมพ์ในส่วนของพารามิเตอร์ตรงช่อง name เนี่ยนะครับนะว่า ID จากนั้นตรง value นะคลิกนะครับ กดไปที่อะไรฮะไอคอนสายฟ้าฟาดของเราปุ๊บนะฮะเลือกไปที่ record set ที่เราสร้างไว้เมื่อขั้นตอนการสร้างนะฮะ dynamic table นะครับผมนะหรือขั้นตอนการสร้าง record set นะฮะเลือกไปที่ ID ครับนะเราจะส่ง ID ไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ID อันนี้คืออะไรฮะคอลัมน์ที่อยู่ในตารางที่ชื่อว่า DW book นะฮะของฐานข้อมูลเมื่อสักครู่ที่เราได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะกดโอเคนะจากนั้นกดโอเคครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็จะได้ลักษณะนี้สังเกตตรง URL ตรงนี้นะครับ มันจะมีพารามิเตอร์อะไรตามมาพวกนี้นะครับนะโอเคเมื่อได้แล้วนะครับ กดโอเค สร้างลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไป test กันเบื้องต้นก่อนนะครับนะผมก็กลับไปที่ในส่วนของไฟล์นี้นะฮะเห็นไหมฮะหรือคุณจะกด F12 ก็ได้นะครับผมเห็นไหมพอมัน run ขึ้นมาปุ๊บเป็นอะไรฮะเป็นลิงก์แล้วกดได้แล้วนะวิธีการ test ก็คือกดไปที่อะไรฮะอันนี้ผมกดไปที่ลำดับที่1นะฮะ1 2 3 4เนี่ยผมกดไปที่ลำดับที่1ปุ๊บเห็นไหมสังเกตไหมฮะมันลิงก์มาที่ไฟล์เลยฮะ book rental action .php แล้วมันมีพารามิเตอร์อะไร1มานะครับนะเพราะว่าอะไรฮะเราดึงมาจากตรงนี้นั่นเองคือตรงลำดับเนี่ยผมเอา ID มาวางนะครับนะถ้าเกิดผมคลิกไปที่ฮะตรงหนังสือ PHP Advanced Workshop นะซึ่งมันเป็น ID 3นะหรือลำดับที่ 3 ตรงนี้นะกดไปปุ๊บมันต้องส่งนะฮะ ID 3 มาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนะก็คือพูดง่ายว่ากดไปแต่ละรายการเนี่ยจะได้พารามิเตอร์ต่อท้ายเป็น ID ตัวเลขที่แตกต่างกันนะถ้าเกิดคุณสร้างลิงก์เรียบร้อยแล้วมีพารามิเตอร์ลักษณะนี้แล้วแสดงว่าสร้างถูกต้องนะครับผมนะโอเคนะครับนะขั้นตอนในส่วนของไฟล์ที่ชื่อว่า bookrental.php เนี่ยเสร็จแล้วนะฮะจากนั้นนะครับนะต่อมานะครับเราก็มาในส่วนของ book rental action นะที่ book rental action อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดยอดนะตัดยอดจำนวนหรือที่เขาเรียกว่าตัดสต็อกเนี่ยนะครับนะออกจากเลยฮะ Data ที่อยู่ในฐานข้อมูลนะจะอยู่ที่ไฟล์นี้โดยตรงเลยนะ book rental action นะครับผมนะผมไปที่โค้ดครับ อันนี้ต้องเขียนโค้ดนะที่โค้ดเนี่ยผมลบอะไรฮะโค้ดพวก HTML อะไรออกหมดเลย นะฮะจากนั้นนะครับต่อมานะครับนะผมมาที่ในส่วนของpanel ที่ชื่อว่า Database ของ Dreamweaver นะจากนั้นเลือกเลยฮะ connection ที่เราใช้นะอันนี้มันจะโชว์ connection นะครับนะผมเลือกconnection ที่ชื่อว่า connect command ไปวางเลือกลากวางแบบนี้เลยครับปึ๊บนะได้แบบนี้นะอีกครั้งนะครับนะก็คือเลือก connection ของคุณนะของคุณอาจจะมีแค่อันเดียวก็ได้ของผมสร้างไว้หลายอันนะก็วางปึ๊บ ได้แบบนี้นะครับผมนะจากนั้นนะครับต่อมานะครับนะผมไม่อยากให้ไปยุ่งกับของเดิมที่เราลากวางนะครับนะเผื่อคุณลากวางผิดอะไรนะครับนะโอเคนะฮะก็เปิดปิด PHP ขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับนะพิมพ์โค้ดครับ MySQL MySQL select db นะ บอกเลยฮะบอกโปรแกรมว่าเราใช้อะไรฮะฐานข้อมูลชื่อว่าอะไรนะฐานข้อมูลชื่อว่าอะไรเราอาจจะต้องกลับไปดูในฐานข้อมูลของเรานะของผมตั้งชื่อว่า dwdemand นะครับนะผมก็เอาอะไรฮะ ชื่อ ฐานข้อมูลอันนี้ชื่อฐานข้อมูลนะครับไม่ใช่ชื่อตารางนะชื่อฐานข้อมูลไปวางนะครับผมนะของคุณอาจจะตั้งเป็นอะไร mydb อะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ทำการ select ก่อนนะจากนั้นนะครับนะทำการเลยฮะ ทำการ รับค่าครับนะทำการรับค่านะผมตั้งชื่อว่า id เท่ากับนะทำการรับค่า นะทำการรับค่านะครับนะรับค่าอะไรล่ะรับค่าพารามิเตอร์เมื่อสักครู่นะฮะส่งมาด้วยอะไรครับส่งมาด้วย key ที่ชื่อว่า id ใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะฮะส่งมาด้วยชื่อ key ที่ชื่อว่า id เราก็รับอะไรฮะ get id นะฮะจากนั้นผม SQL ครับ SQL นะจุดสำคัญอยู่ที่ SQL ตรงนี้ครับจะตัดสต็อกได้หรือไม่อยู่ที่นี่ครับนะครับนะใช้คำสั่งอัปเดตครับเนื่องจากว่าเราต้องการไปอัปเดตนะฮะ จำนวน item นะหรือจำนวน ชิ้นสินค้าที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับนะอัปเดตนะอัปเดตไปที่ไหนล่ะนะครับนะเราก็มาดูนะครับนะอัปเดตไปที่ไหนครับ อัปเดตไปที่ตารางที่ชื่อว่าอะไรฮะ DW book นะครับผมนะอัปเดต DW book นะครับนะ set อะไรล่ะนะ ชื่อ column name นะ column name ที่เราต้องการอัปเดตคืออะไรฮะอย่างที่บอกนะครับนะโฟกัสไปที่ field ที่ชื่อว่า item คือ field นี้นะครับหรือคอลัมน์นี้นะครับเราก็เอาชื่อคอลัมน์มาใส่ เท่ากับอะไรครับ -1นะเพราะว่าอะไรฮะอนุมานว่ากดเช่า1ครั้งจะลดลง1นะก็ item เท่า item เท่ากับ item -1ข้อมูลเดิมลบด้วยจำนวน1นะครับผมนะจำนวนเลข1นะครับนะใส่ where ไปด้วยครับ where เมื่อ id เท่ากับ นะ where เมื่อ id เท่ากับ id เท่ากับอะไรครับ id เท่ากับ id ครับ นะ id เท่ากับตัวแปร id นะครับอันนี้นะครับนะใส่บล็อกปีกกาไปด้วยก็ดีนะครับนะแบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเอาอะไรฮะเอา SQL นี้ไปประมวลผลนะครับนะ MySQL query SQL ประมวลผลนะครับนะจากนั้นนะครับถ้ามั่นใจว่าโอเคแล้วนะครับผมนะก็ทำการเลยฮะ MySQL close ไปที่ไหนครับ นะ close ไปที่ connection command หรือตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อ connection ซึ่งตรงนี้มันจะชื่อเดียวกับตรงนี้ครับ ถ้าของคุณเลยฮะเป็นไฟล์นะฮะไฟล์ connect ที่ชื่อว่า myconnect อย่างเงี้ย myconnect.php นะตัวแปรตรงนี้ต้องเป็นอะไรฮะ s $myconnect นะครับ มันจะชื่อเดียวกับตรงนี้นะครับ แต่ไม่ต้องเอานามสกุลมานะ เห็นไหมฮะ ชื่อเดียวกันเลย connect command อันนี้ก็ connect command ไม่มีนามสกุลนะครับนะ ใส่ตัวแปรไปด้วยนะ เพราะเป็นอะไรฮะ PHP ตัวแปร PHP มี s ดอลลาร์นำหน้า จากนั้นนะครับนะ ผมทำการ redirect ครับ redirect กลับไปที่ไหน นะ redirect กลับไปที่ไฟล์เดิมครับนะ ก็ไฟล์ที่ชื่อว่า book อะไรฮะ rental นะก็คือไฟล์นี้นั่นเอง ไฟล์ที่โชว์ตารางรายการเนี่ยนะครับผมนะ save นะก็ได้ลักษณะนี้นะครับนะลองดูนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่ไฟล์book rental หรือไฟล์ที่โชว์ list รายการเนี่ยนะครับผมนะ F12 run นะสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ผมจะคลิกอันแรกเลย ในสต็อกมีอยู่ 11 นะครับ ผมกดปุ๊บต้องเหลือ 10เหลือ10แล้วตัดสต็อกได้แล้วเห็นไหมฮะ นะกลับไปดูในฐานข้อมูลครับ กลับไปดูในฐานข้อมูลสต็อกลดไหมสต็อกก็ลดเห็นไหมฮะเหลือ 10 จริงๆนะตรงกับหน้าเว็บเห็นไหมฮะ นะครับผมเห็นไหมฮะเรียบร้อยแล้วมีการตัดสต็อกเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนะ สังเกตตรงนี้นะครับนะดูตรงนี้นะครับนะรายการที่ 4 ผมจะทำรายการที่ 4 นะเช่า ปึ๊บ ตรงนี้นะครับนะดูอีกครั้งนะจาก 2 เหลือ 1 ถ้าผมเช่าอีกปุ๊บ เป็น 0 พอเป็น 0 ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่ควรจะมีเลยฮะคำว่าเช่าเกิดขึ้นแล้ว มันไม่ควรมีคำว่าเช่าเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเกิดอะไรฮะในสต็อกไม่มีสินค้าแล้วเนี่ยมันไม่ควรมีใช่ไหมครับนะแสดงว่าถ้าเกิดแล้วจำนวนเป็น0เนี่ยตรงคำว่าเช่าเนี่ยไม่ควรให้มีการกดได้นะครับผมนะโอเคนะครับนะ ผมก็กลับไปที่ในส่วนของไฟล์ที่ชื่อว่า book rental นะฮะเพื่อไปกำหนด action เลยฮะกำหนด action ว่าถ้าเกิดจำนวนเป็น0แล้วเนี่ย ตรงเช่าจะไม่เกิดขึ้นไม่มีให้คลิกนะครับนะผมก็ไปที่ในส่วนของโค้ดครับ นะ เลือกก่อนไปนะฮะเลือกตรงคำว่าเช่าไว้ก่อนนะจะได้โฟกัสตรงโค้ดได้ถูกจุดนะฮะเลือกตรงคำว่าเช่านะครับนะ ไปที่โค้ดครับ นะในส่วนของโค้ดนะครับดูตรงนี้นะครับนะสังเกตนะครับนะผมขอขยายนะครับนะเดี๋ยวผมจะ scroll ขึ้นไปให้พวกคุณดูนะตรงเช่าเนี่ยนะโอเคนะฮะถ้าเกิดสต็อกเป็น0จะไม่โชว์คำว่าเช่านะครับนะทำอย่างไงล่ะ นะ field มันอยู่ตรงนี้นะ field มันอยู่ตรงนี้นะครับนะตรงคำว่าเช่าเนี่ยผมก็เปิดปิด PHP ไป นะ if ถ้านะปีกกาเปิดไว้ ถ้านะครับนะ item อยู่ตรงไหน item อยู่ตรงนี้ นะครับนะของคุณอาจจะเป็น record set record 1 record 2อะไรก็แล้วแต่นะครับนะสังเกต field item นะซึ่งจะสัมพันธ์กับอะไรฮะชื่อคอลัมน์ในฐานข้อมูลนะถ้าคอลัมน์ item เนี่ยมากกว่า0นะจะให้โชว์คำว่าเช่านะครับนะผมก็คุมตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะไฮไลท์ให้ดูจะเข้าใจมากขึ้นนะครับผมปื๊ดนะเดี๋ยวย่อให้ดู จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เราพิมพ์เข้าไป ความหมายของมันก็คืออะไรฮะถ้าข้อมูลเนี่ยในคอลัมน์ item เนี่ยมากกว่า0มากกว่า0เนี่ยจะให้แสดงอะไรฮะ คำว่าเช่า นะครับผมนะจะให้แสดงคำว่าเช่า นะครับผมนะ โอเคนะครับนะแต่ถ้าไม่ใช่ นะ else นะถ้าไม่ใช่echo เลย นะผมพิมพ์คำว่าหมดแล้วกัน นะอาจจะเป็น out of stock อะไรก็ได้อันนี้ใช้ภาษาไทยแล้วกันนะถ้าไม่ใช่ก็เติม else ลงไป นะsave นะครับ กลับไปดูนะครับ กลับไปดูอันไหนที่ตรงเป็นคำว่าหมดก็คือรายการที่ 4 ตรงนี้เห็นป่ะ จำนวนเป็น0ปุ๊บหมดเห็นไหม อันอื่นยังได้อยู่เห็นไหมอันนี้ก็กดไม่ได้แล้วทำการรายการเช่าไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น action นะครับ เมื่ออะไรฮะถ้าเกิดอะไรฮะ out of stock หรือไม่มีอยู่ใน stock แล้วเนี่ยจะแสดงคำว่าหมดนะฮะอ้าวไปกลับไปดูนะครับนะ อันนี้ที่เราเพิ่มเข้าไป โอเคนะครับนะ ถ้ามากกว่า0ดูนะครับนะ ตรงตัวแปร row record set อันนี้จะเป็นอาจจะเป็น row หรือ ชื่อ record set อื่นนะฮะ อันนี้เป็นชื่อ record set ที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับนะ หรือเป็นตัวแปรอื่นก็ได้ สังเกตตรงนี้นะ ชื่อตรงนี้ก็คือนะชื่อคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บ item หรือจำนวนสินค้าหรือจำนวนหนังสือนั่นเอง นะฮะ โอเคนะครับนะ อันนี้ก็คือในส่วนของ book rental นะครับนะ ดูไม่ทันก็กดเลยฮะ หยุดชั่วคราวนะเดี๋ยวประกอบกันดู ดูไม่ทันก็กดหยุดชั่วคราวของ YouTube นะครับ จากนั้นนะครับนะผมไปโฟกัสที่ไฟล์ book rental ให้คุณดูอีกครั้งหนึ่ง มีไม่กี่บรรทัดเองนะครับผมนะโฟกัสที่ไหนครับ โฟกัสที่บรรทัด SQL ตัวนี้ครับ นะเราสังเกตตรงนี้ด้วยนะฮะ ID ตรงนี้ย้ำนะครับนะบางคนไปทำ คลิปเองแล้วก็ เหมือนเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลยแต่อะไรฮะ ID คุณส่งมาเนี่ยนะ ID คุณส่งมาเนี่ยคือคุณเลยฮะ คุณส่งตรง ID มาเนี่ยคุณไม่ได้ส่งเป็นชื่อว่า ID มา คุณส่งเป็น ABC มาอย่างเงี้ย แล้วคุณไปเขียนโค้ดแบบนี้นะครับนะพูดง่ายๆว่าคุณต้องพิมพ์ให้เหมือนนะตัวเล็กตัวใหญ่ดูด้วย ถ้าเกิดจะปฏิบัติตามคลิป แต่ถ้าเกิดจะอินดี้ก็ต้องอินดี้ตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับผมนะ โอเคนะครับ ดูไม่ทันกด pause ที่ YouTube นะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาในส่วนคลิปนี้นะฮะที่มีต้นเรื่องเนี่ยได้ทำการติดต่อเข้ามานะครับผมนะที่ได้ทำการติดต่อเข้ามาเพื่อให้จัดทำคลิป on demand ในเนื้อหานี้นะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดนะครับนะที่ต้องการนะฮะจัดทำคลิปลักษณะนี้ก็คือตรงตามความรู้ของท่านเนี่ยอาจจะเป็น Dreamweaver Database ก็ได้เป็นพวก PHP Ajax อะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวเทคโนโลยีเว็บไซต์นะครับผมนะสามารถติดต่อมาเพื่อให้จัดทำคลิปได้นะครับผมนะโดยเข้าไปดูที่นี่นะครับผมนะความ รายละเอียดเบื้องต้นนะฮะก็คือ dwthai.com/clip-on-demand นะครับผมนะเข้าไปดูที่ URL นี้ก็มีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับผมนะแล้วก็อะไรฮะคลิปที่ท่านจัดทำเนี่ยนะครับนะอันนี้ผมย้ำเลยนะ คลิปที่ท่านจัดทำเนี่ยเราไม่ได้จัดทำเพื่อตัวเราเองคนเดียวนะครับนะคนอื่นเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยเขาก็ได้ความรู้ไปด้วย เหมือนกับที่ท่านเคยได้ความรู้คนอื่นเนี่ยจากเว็บไซต์ของ dwthai.com หรือ ในชุดคลิป on demand อื่นเนี่ยที่คุณได้ประโยชน์เนี่ยคนอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ทางผู้จัดทำหรือทางผมเองเนี่ยก็มีรายได้ในการเลี้ยงชีพด้วย ทางคุณก็ได้ความรู้ด้วยนะครับนะก็win-win ด้วยคือไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว เรายังมีส่วนทำให้อะไรฮะสังคมได้ความรู้นี้ไปพร้อมๆกับเราด้วย นะครับผมนะครับผมนะฮะโอเคนะครับนะสำหรับท่านใดนะครับที่บังเอิญผ่านมาดูคลิปความรู้จากเว็บไซต์ dwthai.com training นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับนะถ้าเกิดต้องการจะติดตามเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามได้ที่นี่นะครับ facebook.com/www.dwthai ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็นะฮะอีเมลก็สามารถติดต่อได้ตามนี้นะครับนะอันนี้เบอร์โทรนะครับนะถ้าเว็บไซต์ตัวใหญ่ก็เว็บไซต์นี้เลยก็คือ dwthai.com นะครับนะสามารถเข้ามาอ่านบทความอะไรได้ ก็จะมีบทความด้านความรู้ด้านการพัฒนาเว็บไซต์นะฮะให้คุณอ่านนะครับไม่เฉพาะเรื่อง Dreamweaver อย่างเดียวนะ ยังมีเรื่องแนวคิดอื่นๆด้วยนะครับผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะต่อต้นเรื่องนะครับนะแล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ